สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ ชุดเน้นวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับหลังจากลาวพัฒนาลงไปนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้ลงไปแล้วลงก็มีตัดให้นะครับ ตัวชนนะครับ ตัวชน 2 สูตรนะครับ ก็มี 1 2 3 6 7 นะครับ 1 2 3 6 7 ตัดกับชุดชนนะครับ ชุดชนก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชุดนะครับ ไปกลับนะครับ 10 ชุดไปกลับ เน้นบนเหมือนเดิมนะครับ เน้นบนเหมือนเดิมนะครับ ถึงงวดก่อนมันจะมาล่างแต่ก็คงจะเน้นบนไว้เดิมเหมือนเดิมนะครับ เน้นบนไว้เหมือนเดิม ก็ย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงมันจะมาล่างก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้ามีงบประมาณก็ต้องกันล่างนะครับ ต้องกันล่างนะครับ ถึงให้บนก็ต้องกันไว้ด้วย ถ้ามีงบประมาณนะครับ อันนี้คือแนวทางวันศุกร์นะครับ แนวทางของลาวพัฒนาวันศุกร์นะครับ ครับก่อนจะดูตัวเลขนะครับ ว่าตัวไหนจะเด่นกว่ากันในวันศุกร์ก็นำคำเตือนก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการนำไปใช้นะครับนำไปใช้ประโยชน์ก็ต้องใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงนะครับ ตัวเลขก็ธรรมดาก็มีถูกมีผิดนะครับ ก็เป็นการคาดคะเนว่ามันจะมานะครับ ถ้ามันว่ามาตามที่เราคาดคะเนไว้มันก็ดีไปนะครับ ครับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ตัวเน้นนะครับ ก็คงจะใช้ชุดที่วงกลมไว้นี่แหละนะครับ เป็นตัวเน้นนะครับ ไม่ใช้ชุดอื่นนะครับ ใช้ชุดที่วงกลมไว้นะครับ ก็จะมี 1 2 นะครับ 1 2 1 3 1 6 1 7 2 3 2 3 2 6 2 7 3 6 3 7 แล้วก็ 6 7 นะครับ 10 ชุดไปกลับนะครับ เน้นบนนะครับ เน้นบนนะครับ ถ้ากันล่างได้ก็กันนะครับเพราะงวดก่อนมันมาล่างนะครับ มาล่างที่ 5 4 นะครับ ในชุดนี้แหละนะครับ ในชุดนี้แหละนะครับ ชุดตัดชุดนี้แหละนะครับ ทีนี้เราก็จะหาตัวเด่นนะครับ หาตัวเด่นให้ FC นะครับ โดยเอา เลขสูตรเด่น ก็ยังคงใช้ชุดเดิมอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับตัวนี้ตัวเดิมตัวนี้ถึงวันจะหลุดมางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ78หลุด มันเบิร์นเข้ามาดีอยู่แต่ไม่เป็นไรวันนี้หยุดก็แต่ยังใช้ตัวเดิมถ้าหลุด2ค่อยพักนะครับ วันนี้ได้1กับ2นะครับวันนี้ได้1กับ2ชุดนี้1กับ2นะครับ ตัววิ่งรูดสูตรเดิมนะครับที่เข้ามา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 หลุดเข้าหลุด งวดนี้ได้1กับ2เหมือนกันชนนะครับงวดนี้ได้1กับ2นะครับ1กับ2ตัวนี้นะครับสูตรนี้ งวดก่อนได้2 3 4นะครับมาทั้ง4มาทั้ง2นะครับแต่เน้นบนนะครับมา2นั่นแหละนะครับวันนี้ก็8 9 0มาไม่เหมือนเพื่อนเขานะครับตัวนี้8 9 0นะครับ8 9 0สูตรนี้นะครับวันก่อนมา02เลยนะครับวันก่อนก้านี้ก็ได้5นะครับวันนี้ได้0 2 4นะครับ ได้0 2 4 0 2 4สูตรเด่นสูตร1สูตรเด่น10บนบวก3นะครับวันก่อนได้8 9หลุดนะครับก่อนหน้านี้3กับ4ก็หลุดมา2งวดนะครับแต่อันนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวออกหลุด2เข้ามาวันนี้ได้3 4นะครับวันนี้ได้3 4ได้3กับ4และสูตรที่ยังเข้ามาต่อเนื่องนะครับที่เข้ามาต่อเนื่องจับคู่ก็ได้มานะครับสูตรนี้ก็บอกว่าเอามายังไงนะครับก็2ฝั่งนี้ตัวนี้ชนกันจับเป็นตัวเด่น แล้วถ้าเราจะประกบคู่ในนี้นะครับก็ มันก็จะมี1คู่ตั้งแต่05มา1150ก็เข้ามานะครับ54ล่าสุดก็มีนะครับนี่เด่น5กับ8มา54นะครับ ผมเน้น58นะครับนิดเดียวนะครับแต่ว่าเน้นบนนะเน้นบนนะครับ อันนี้11 11ก็ได้คู่เด่นเลยนะครับ วันนี้ได้2กับ4นะครับ2กับ4วันนี้ได้2กับ4นะครับ2กับ4วันนี้นะครับ มันชนกันนะครับมันมีตัวเลขชนกันอยู่หลายตัวนะครับตัวเลขชนกันที่ชนที่สุดก็คือ2นี่แหละนะครับ2 1 2 3 4นะครับ4สูตรนี้มี2นะครับ ฉะนั้นวันนี้จะจับ2โดยเฉพาะสูตรนี้นะครับโดยเฉพาะสูตรนี้สูตรสุดท้ายนี้นะครับเด่น2นะครับก็จะจับ2เป็นตัวเด่นนะครับ2เป็นตัวเด่น มี2อะไรบ้างนะครับมี2อะไรบ้าง นะครับ ก็จะมี2 1 1 2นะครับ2 1 1 2 2 6 2 7 2 3ก็จะได้อยู่4ชุดนะครับได้4ชุดเด่นที่สุดนะครับ ก็จะเน้น2นี่แหละนะครับเน้น2 1 1 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 3 3 2นะครับ อันนี้ เมื่อเราดูตรงนี้แล้วนะครับจากเลขเด่นนะครับจากเลขเด่นถ้าเราไปดูตัวที่มันไม่ชนเลยนะครับถ้า2 2 1มันชนอยู่นี้นะครับมีโอกาสมาไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับอาจตัวนี้อาจจะหลุดได้หรือไปเป็นหลักร้อย นะครับหรือเป็น หลักพันหรือหลักสิบล่างก็ได้นะครับ8 9 0นี่ หรือจะมา3กับ4ก็จะมา2 3นะครับก็จะมา2 3 3 2นะครับ หรือมีตัวอื่นอีกไหมนะครับไม่มีตัวอื่นในนี้นะครับไม่มีตัวอื่นในนี้ก็มี2 1 2 1กับ2 3ที่จะเด่นที่สุดอยู่ในนี้นะครับเพราะตัวเลขอยู่นี้ก็สูตรมันมี2 1กับ2 3นะครับ โดยเฉพาะ2 3นะครับโดยเฉพาะ2 3เพราะว่า2 3มันมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับมีอยู่นี้ด้วยมี3อยู่นี้ด้วยในสูตรนี้นะครับ หรือจะ2 7 7ก็มีอยู่ในสูตรนี้นะครับแต่ว่า7มันไม่มีอยู่นี้นะครับก็มี2 3 2 7 2 3 2 7ที่มีอยู่ในนี้นะครับแต่2 0นี่ก็เป็นไปได้นะครับ0 0แต่ว่ามันไม่มีอยู่ในนี้นะครับในชุดนี้ไม่มี นะครับก็ ถึงในชุดจับไปแล้วที่จับไปแล้วมันก็ ไม่มี นะครับ มีไหมที่จับไปแล้วดูแป๊บหนึ่งนะครับ2 0ไม่มีนะครับ20ไม่ถึงนะครับ20 0อาจจะวางไว้ร้อยก็ได้ถ้าจะวาง0นะครับถ้าจะวาง0ก็น่าจะวางไว้หลัก2ตัวล่างทางโน้นนะครับ มันมีอยู่นะมันมีอยู่สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ชน0อยู่นะครับแต่ว่าบนชุดนี้มันไม่มี นะครับหรือชุดนี้มันจะไปล่างลงล่างเหมือนงวดที่ผ่านมาแล้วก็0ไปบนเหมือนเดิม นะครับก็มี2แนวทางประมาณนั้นนะครับ มี2แนวทางประมาณนั้น ก็จะไปดูอีกหลักหนึ่งนะครับหลักหนึ่งที่เคยดูนะครับ10บน10บนนะครับ สูตรเหมาเหมา วันก่อนมันหลุดมาไหมมันหลุดมา2งวดงวดนี้ หลุดนะครับไปนี้หลุด งวดนี้หลุดนะครับวันนี้ได้1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5มันไปชนกับสูตรที่มันยังเข้ามาอยู่ปันนั้นได้5ได้0นะครับ5 0 5 0อยู่นี้0 2ก็อยู่นี้นะครับวันนี้ได้0 1 2 3 4 5ก็ชน1 2 3 4 5นะครับ10บนนะครับ10บน10บน 10 บนนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ อันนี้ก็ 2 1 1 2 อันนี้ 2 6 2 7 อันนี้ 2 3 3 2 นะครับ คือเน้นกลับไปตามเน้นไปตามตัวหลักของมันนะครับ เน้นไปตามหลักของมันนะครับ ตัวไม่หลักเราก็ไม่เน้นละนะครับ ไม่เน้นนะครับ ก็คงจะวางไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนหลักร้อยนะครับ ส่วนหลักร้อยงวดที่ผ่านมาหลุดเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่ผ่านมาได้อะไร 6 6 5 30 ได้ 0นะครับ มันไปอยู่ที่หลักพันแทนนะครับ ไปหลักสิบล่างแทน วันนี้ 3 5 15 ได้ 5 นะครับ ก็ได้ 3 4 5 0 1 2 หรือ 0 1 2 3 4 5 นะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยก็จะได้ 0 1 2 3 4 5 เอาไปชนกับสูตรเดิม สูตรเดิม สูตรเดิมก็คือเอาหน่วยบนบวก 1 นะครับ ก็จะได้ 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 นะครับ 3 4 5 6 7 มันก็ชนหลักร้อยอยู่ที่ 3 4 5 นะครับ 3 4 5 อันนี้หลักร้อยตัวชน หลักร้อยตัวชน 3 4 5 นะครับ ก็จะจับคู่ให้ จับเป็นร้อยให้ ใส่ร้อยให้นะครับ ก็จะผมไม่จับหมดนะครับ แต่ว่า 0 นี่มันไม่เด่นก็จะเอามาเป็นตัวที่ 4 นะครับ เป็นตัวที่ 4 เอา 0 3 4 5 ตัว 1 กับ 2 ไม่เอานะครับ ก็จะจับ 0 1 2 0 2 6 0 2 7 0 2 3 เอาเด่น 4 ตัวนี้เลยมาจับนะครับ แล้วก็ 3 1 2 3 2 6 3 2 7 3 1 2 2 7 3 2 3 4 1 2 4 2 6 4 2 7 4 2 3 5 1 2 5 2 6 5 2 7 5 2 3จับ 3 ตัวให้อยู่ หลักร้อยใส่ 4 ตัวนะครับ 0 3 4 5 นะครับ แล้วก็ จับคู่ 2 คู่เป็นคู่เด่นไว้อยู่ 4 ชุดนะครับ 4 ชุดเด่นนะครับ 1 2 2 2 1 2 6 6 2 2 7 7 2 2 3 3 2 นะครับ ทีนี้ตัวที่ เด่นที่สุด ที่จะไฮไลท์นะครับ ที่จะไฮไลท์ให้นะครับ ผมก็จะจับในชุดนี้นะครับ ตัวนี้มันชนอยู่นี้นะครับ ชนอยู่นี้จะมี 2 3 กับ 2 7 2 3 กับ 2 7 2 3 2 3 2 3 ก็จะเป็น 0 2 3 0 2 3 0 2 7 3 2 7 นี้ได้ 3 นี่ 2 7 4 2 7 4 2 3 5 2 7 5 2 3เป็นตัวเด่นที่สุดนะครับ เป็นตัวเด่นที่สุด เป็นตัวเด่นที่สุด ก็จับจากนี้นะครับ จับจากนี้นะครับ 2 กับ 4 นี้มันเด่นนะครับ 2 กับ 4 มันเด่น ก็จะจับ 2 ใส่ 3 2 3 2 7 นะครับ 4 อยู่นี้ไม่เด่นนะครับ 4 อยู่นี้ไม่เด่นก็คือจับ 2 นี่แหละนะครับ จับ 2 ทีเมื่อได้ 2 มันมีอยู่ ถ้าจับ 2 4 2 9 2 0 อยู่ในนี้มันไม่มี ก็มันมีแค่ 2 3 กับ 2 7 2 คู่นะครับ ถ้า 2 มานะครับ หรือไม่ 1 เด่นก็จะเป็น 2 1 นะครับ ก็มีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็จะชอบนี่แหละนะครับ 27 กับ 23 มากกว่าเป็นพิเศษนะครับ มากเป็นพิเศษก็เอาไฮไลท์ไปให้ FC นะครับ 27 กับ 23 สูตรแต้มมันไป มันหลุดไปแล้วนะครับ หลุดไปแบบยาวๆเลยนะครับ หลุดไปแบบยาวๆนะครับ สูตรแต้มนี้ สูตรแต้มของลาวพัฒนานะครับ ใช้ 10 บนคู่คี่ อันนี้มัน 7 ได้คี่ มันมาก็มาคู่นะครับ แต้มคู่ อันนี้ 6 ก็มาคู่ มาแต้มได้คี่ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ คู่ มันก็มาแต้มคี่ คี่มันก็มาแต้มคู่ อย่างนี้ มันก็หลุดมา 3-4 งวดแล้วนะครับ ก็ ปล่อยมันไปก่อนนะครับ เรายังไม่ดูมันนะครับ ยังไม่ดูสูตรแต้มนะครับ ก็ให้มันกลับเข้ามาก่อนนะครับ วันนี้ได้0นะครับ มันก็คงไม่มาเป็นคู่อีกมั้งนะครับ มันมา น่าจะมาคี่นี่แหละนะครับ น่าจะมาคี่นี่แหละนะครับ ก็อันนี้ก็คี่อยู่ อันนี้ก็คี่นะครับ แต้มคี่ มีแต้มคู่ 26 12 ก็แต้มคี่อยู่นะครับ ก็สวยดูดีอยู่นะครับ ก็เน้น 12 เน้น 2 ก็แล้วกันนะครับ เน้น 2 ก็แล้วกัน จะเป็น หรือจะเป็น 12 ไหมนะครับ 1221 ไหมหรือเป็น 23 นะครับ มันมี 2 แล้วล่ะ นำหน้างวดก่อนมาแล้ว 2 นะครับ กับ 002 402 มานำมาแล้วนะครับ หรือมันจะไป เป็นเลขเตะก้นนะครับ เตะก้น มันเตะก้นเรามา 2 งวดนะครับ งวดก่อนหน้านี้ผมให้ เด่นที่501มันออก 150 ในชุด 501 มันมี 02 03 ด้วยนะครับ มันก็บอก 02 ตามมาทีหลัง นะครับ จะเป็นเลขเตะก้นไหม ออกให้ตัวนี้ 01 02 03 มันมาออก 50 นะครับ พอออก 50 แล้วมาออก 02 ตัวของเรานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ให้ 58 เน้น 58 มันก็มาออก 02 ซะนะครับ มันมา 54 ซะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันประมาณนั้น หรือมันจะมา 54 หรือมันจะมา 58 นะครับ แต่ว่ามันไม่ปรากฏนะเลขมีเลข 8 อยู่ตัวเดียว เลข 5 ไม่มีนะครับเน้น 58 กับ 48 มันจะมี 4 นี่แหละตัวหนึ่งนะ มี 4 อยู่นี่ แต่อยู่นี้ไม่มีนะครับ หรือสุดจะหลุดนะครับ ก็ บอกไม่ได้นะครับ 48 มีไหมไม่มี 8 นะครับ ไม่มี 8 4 ก็ไม่ชน ไม่ใช่ตัวชนด้วยนะครับ ก็เอาตามตัวชนเรานี่แหละนะครับ ก็ไม่ต้องเอาตัวอื่น ก็ว่าไปตามตัวชนนะครับ ทุกครั้งก็ว่าไปตามตัวชนตามสูตรนะครับ ว่าไปตามสูตรถูกผิดก็ไม่ว่ากัน นะครับ ครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ